สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เชี่ยวขี้อีเตอร์แซวเรียวทั้งหลาย <laughs> อ่ะ วันนี้ก็พบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง มากับเมนู ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บระเบย มาแซ่บๆนำกันพี่น้องขนมจีนน้ำยาป่า มันละแซ่บพี่น้องอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องบ๋อมบ่าวภูไท Channel พากินพาแซ่บเด้อพี่น้อง เบาๆหลายพี่น้องคกลกคนล้นให้เข้ากันก่อน อืม หัวปีท้ายปีก็มี <laughs> บ่เว้าหลายพี่น้องอืม ปีกล้วยก็ยับใส่เข้ามาค้นใส่กันเลยพี่น้องรวม หลังจากที่เราถ่ายภาพเสร็จ เว้าหลายแล้วพี่น้องเอ้ย อืม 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 เห็นแบบเผ็ดๆจัดๆเลยเด้อพี่น้อง อืม อืม หน่อไม้บงหวาน อืม ตีนไก่ อืม อ่ะจัดคำใหญ่ๆเพื่อพี่เพียน้องก่อนอ่ะเด้อแซ่บๆ อืม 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 นะ ขึ้นตีนไก่กระดูก มันแสบครับพี่น้องเลย อันนี้คือน้ำยาปลาด้วยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดน้ำกับน้ำยากะทิ อืม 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 คักขนาด อืม อืม อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็พบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทกันเพียงแค่นี้พี่น้อง สำบายดีสวัสดีครับ